สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายจิตแสงจันทอง อายุ ห้าสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบ หมู่ สาม ตำบลหนองชุมพล อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี
นางสาวสายจิต เป็นสมาชิกออมทรัพย์บ้านหนองประดู่มาตั้งแต่ปี สองห้าสี่เก้า ส่งสัจจะรายเดือนครั้งแรก ห้าสิบ บาท ซึ่งในปัจจุบันมีการส่งสัจจะรายเดือนเดือนละ ห้าร้อย บาท ยอดเงินสัจจะสะสม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ในการกู้ยืมเงินจากกลุ่มจะกู้ยืมมาเพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเมื่อก่อนจะกู้เงินกองทุนหมู่บ้านและกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ครบกำหนดก็หาเงินมาชำระแล้วกู้ใหม่ ทำให้หนี้เท่าเดิม ต่อมาปี หกสิบ มีการรวมหนี้ผ่านศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ได้เข้าร่วมและชำระเงินจนหมด ปัจจุบันจะมีหนี้กับกลุ่มออมทรัพย์เพียง สองหมื่น บาท ซึ่งนำมาปลูกถั่วลิสงและทำไร่ของครัวเรือน รายได้จากการขายผลผลิตทางการเกษตรทุกชนิดจะแบ่งเก็บออมร้อยละสิบ เป็นค่าใช้จ่ายในการทำการเพาะปลูกครั้งต่อไปร้อยละสามสิบ เป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนร้อยละยี่สิบ เพื่อชำระหนี้ร้อยละสิบ และเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาบุตรร้อยละสามสิบ และยังทำบัญชีรับจ่ายภายในครัวเรือนเพื่อให้เห็นถึงรายได้และการใช้จ่ายในแต่ละวัน สามารถกำหนดแนวทางในการใช้จ่ายเงินของครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีการคัดแยกขยะในครัวเรือน อาทิ ขวดพลาสติก เพื่อนำไปขาย และทำถังหมักลดโลกร้อน โดยนำเศษอาหารจากการรับประทานในครัวเรือน และเหลือจากการประกอบอาหารมาใส่ในถัง ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้แก่แปลงเกษตร และยังสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยการปลูกพืชผักไว้ในครัวเรือน สามารถเก็บกินเหลือขายเป็นรายได้และยังแจกจ่ายให้เพื่อนบ้านอีกด้วย นอกจากการกู้เงินแล้ว นางสาวสายจิตยังได้รับประโยชน์จากกลุ่มออมทรัพย์ในหลายด้าน ดังนี้ หนึ่ง ได้รับเงินปันผลจากการฝากเงินสัจจะเป็นประจำทุกปี สอง ได้ค่าตอบแทนจากการช่วยเหลือ ต้อนรับคณะศึกษาดูงานที่เข้ามาดูงานในพื้นที่ สาม ได้นำสินค้าของตนได้แก่ผักปลอดสารเข้ามาขายให้กับนักท่องเที่ยวหรือผู้ศึกษาดูงาน สี่ ได้เรียนรู้การจัดทำบัญชีจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาย้อย เนื่องด้วยเป็นคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์ ทำให้รู้ถึงการทำบัญชีที่ถูกต้องตรวจสอบได้ ห้า ฝึกวินัยการออมเงินเป็นประจำทุกเดือน ตามที่ตนได้ให้สัจจะกับกลุ่มออมทรัพย์ หก มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หนี้สินลดลง เนื่องจากมีแหล่งเงินทุนภายในชุมชน ที่สามารถกู้ยืมได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ถูก เข้าถึงง่าย บริหารจัดการโดยคนในชุมชน นอกจากนี้ นางสาวสายจิตยังได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกในชุมชนในการดูแลเงินกองทุนและโครงการต่างๆในชุมชน ดังนี้ หนึ่ง รองประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองประดู่ สอง คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านหนองประดู่ สาม คณะกรรมการป่าชุมชนบ้านหนองประดู่ สี่ คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านหนองประดู่ แต่ละหน้าที่นางสาวสายจิตจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อประโยชน์ของสมาชิกและชุมชน